เหลือเกิน ดีมากถมแกต้องทำอย่างนี้ทุกวันทำซ้ำๆอย่างนี้ทุกวันนะ
หุยแน่นอนอยู่แล้วเจ้าค่ะ
นี่ถม
ค่ะ
แล้วมันมีท่าทียังไงบ้างอะ มันมีอาการสะดุ้งสะเทือนหรือมีอาการโต้ตอบอะไรบ้างไหม
ดูจะเอาเรื่องกับอีเด็กดำนั่นแหละค่ะดูเอาเรื่องหน่อยแต่สำหรับนางนั่นนะเจ้าค่ะหุย
อ๋อ
เงียบเฉยค่ะซ้ำยังไม่ยอมออกจากห้องอีกด้วยค่ะแหมมันช่างทนทนเหลือเกินนะเจ้าค่ะ
มันต้องทนสิมันอยากอยู่บ้านมหาศักดิ์ตัวซี่ตัวสั่นใช่ดิ
เนี่ยนะคะถ้ามันเจอคุณพี่ มันจะต้องทำมารยาออดอ้อนออซ้อคุณพี่อีกแน่ๆเลยค่ะ อยากจะรู้นะ ถ้าเราใช้แรงกับมันนะคะ
เออ
น้ำหน้าอย่างมันจะทนมือทนตีนได้หรือเปล่าไม่รู้
จริงจริงจริง
เธอพูดถึงใครพี่สมัย
คุณพี่กลับมาตะวันเชียวนะคะ
ฉันถามว่าเธอกำลังว่าใครอยู่
อ๋อ <laughs> จะมีใครล่ะ ก็ดังคนที่แม่แสนรังเกียจที่สุดอยู่ในบ้านหลังนี้
ฉันขอเตือนให้รู้ทั่วกันตอนนี้เลยนะ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป อย่าให้ฉันได้ยินใครในหมู่ของพวกเราพูดจาว่ากล่าวให้ร้ายผู้ที่อยู่ในฐานะเมียของฉัน กิริยาเช่นนั้นมันทำให้ตัวเองดูต่ำลงไปเปล่าๆ
พ่อใหญ่ พูดอะไรรู้สึกตัวเปล่า จะพูดจะจาว่าใครเห็นหัวแม่บ้างสิ
เพราะผมเห็นแก่คุณแม่ไงครับผมถึงได้เตือน ให้เกียรติสะใภ้ของคุณแม่บ้างเถอะครับให้เขาได้อยู่สุขสบาย เมื่อเขาไปจากเราเขาจะได้ไม่ด่าเราทีหลัง
ขออนุญาตครับผู้พันครับไอ้มูลี่นี่ใช้ทำยังไงครับเอาไว้ที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง
เอาไปติดไว้ที่ระเบียงหน้าห้องคุณวนิดา ติดให้ดีเดี๋ยวนี้เลย
ครับผม
จำที่ฉันเตือนไว้ด้วยนะ โตๆกันแล้ว อย่าต้องให้เตือนกันบ่อยๆเลย
ตายแล้วคุณแม่ดูสิคะคุณพี่เปลี่ยนเป็นคนละคนจริงๆอ่ะดิฉันยังไม่ทันว่าอะไรคุณพี่ก็ออกรับแทนอีนางนั่นแล้วว่าดิฉันต่างๆนานาค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่สมัยนั่งลูกนั่งลูกนั่งลูก แม่คิดหาวิธีได้แล้ว คือพ่อใหญ่เนี่ยนะเขาเป็นคนใจอ่อนใจดีขี้สงสารคน เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ทำให้นางนั่นดูน่าสงสาร เราต้องเปลี่ยนแผนใหม่ให้พ่อใหญ่หันมาสงสารเรา
เปลี่ยนแผน คุณแม่จะให้ดิฉันลงไปนอนห้องข้างล่างแทนอีนางนั่นน่ะเหรอคะ
ไม่ใช่สิ เราต้องทำดีกับนางนั่นให้มากๆให้พ่อใหญ่เขาตายใจ ว่าในที่สุดเขาก็จะหันมาสงสารเราเองยังไงล่ะ
ต้องทำดีกับอีนางนั่นน่ะเหรอคะ
โอ้โห ต่อหน้าพ่อใหญ่ลับหลังก็โขกสับมันเหมือนเดิม
เอาดึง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 
นี่ เรียบร้อยเลยเป็นไงพี่เลี้ยงคุณใหญ่
ดี
ดีไหม
เรียบร้อย
คุณนิดครับพอติดมูลี่แล้วบรรยากาศมันดูดีขึ้นนะครับทีนี้คุณนิดก็จะมีที่นั่งเล่นส่วนตัวสบายๆแหละครับ
โอ้ยฉันไม่คิดเรื่องนั่งเล่นหรอกนะปไหลแค่ปิดกันฟ้ากันฝนไม่ให้ข้าวของฉันโดนแดดโดนฝนก็พอแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยนะมันไม่มีที่ไหนนั่งเล่นแล้วจะสบายใจในสิจ๊ะนะเพราะอะไรรู้ไหม
อะไร
ไอ้พวกปากหมามันเยอะมากันทีนะเป็นฝูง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 ใหญ่
น่ารักไอ้จวงเนี่ยมันทำ
เดี๋ยว
อะไรกัน อะไร
คุณนิดคะคุณนิดโน่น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  มากันโน่นแล้วค่ะ
วาย โอ้
ดู ได้บุหรี่ฟรีๆมาอันหนึ่งแหมดีใจกันไม่รู้จักจบทีเดียวนะ โถเอ้ยมันก็ไอ้บุหรี่กันแดดที่เขาซื้อให้เพราะเวทนา อย่าไปหลงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหัวโขนที่เขาครอบที่ตัวเดินเชิดหน้าอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ ทนงตนอย่างย่าหล่อนไม่ได้มันท่องจำฐานะของหล่อนให้ดีรู้หรือเปล่าว่าย่าของหล่อนน่ะเลวร้ายที่สุด
โปรดอย่าพูดจาให้ร้ายคุณย่าของดิฉันนะคะ
ทำไมจะพูดไม่ได้ ย่าของหล่อนน่ะร้ายจะตายไป
ตาย คุณแม่ดูสิคะ
จ๋า
คุณพี่ของดิฉันไม่ไหวเลยค่ะ ซื้อของถูกๆมาใช้ค่ะดูสิคะ ดูสิคะยังไม่กี่ทีก็ขาดไปละโอ้โห แดดส่องเข้าไปได้ด้วยค่ะ
แดดส่องได้ด้วย
ใช้ไม่ทันข้ามวันเลยนะคะ ผมช่วยกันหน่อยสิ
ผมช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยว
ดีแล้ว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 ให้มันฉีกขาดแล้วนะดีแล้วนี่เราแสดงว่าพ่อใหญ่ไม่อยากจะเสียสตางค์โดยเปล่าประโยชน์ที่จะให้แก่คนพันอย่างเธอ เอาลูกเอาให้มันลงให้ได้เอาให้มันลงให้ได้
ไม่ได้
แรงๆเลย
ติดให้ดีๆหนูพิสมัยติดให้ดีๆนะลูกติดให้ดีๆลูกแล้วมือเบาๆเดี๋ยวมันจะขาดจ้ะอ้าวพ่อใหญ่ไหนมาเมื่อไหร่ไม่ให้สุขไม่เสีย
แม่มาทำอะไรครับ
เอามาช่วยหนูพิสมัยดูแม่คนนี้เขาติดบุหรี่จ้า
ติดดีๆนะผม
ไปทำไมไม่ติดเองฮะ
คือผม
แต่ไปนะสิคะติดไม่เรียบร้อยค่ะคุณพี่ ลมพัดมาทีเดียวมันก็หลุดหมดแล้วค่ะ ดิฉันก็เลยมาเป็นธุระให้นะคะ แหม ของเขาดีๆแพงๆนะคะถ้ามันกันแดดกันฝนไม่ได้ มันก็เสียหายแล้วมันเสียดายแย่เลยค่ะคุณพี่ ช่วยติดหน่อยลูก
มือไม่ระวังจะเจ็บมือนะ
ไม่ค่ะคุณแม่
ไปไม่ได้ลูก นะระวังเจ็บ
เอาล่ะพี่สมัยเธอออกมาเถอะ เธอติดไม่ถนัดหรอก ไป มาติดเองซะ เร็วเข้า แล้วก็ติดให้มันแน่นๆเลยนะทำอะไรอย่าให้มันชุ่ยนะสิ ขอบใจเธอมากนะพี่สมัย
ค่ะ
ผูกให้แน่นๆนะมัดให้ดีๆ
ครับ
มัดให้ดีๆ
ครับ
ให้มันแน่นๆให้มันแน่นๆ
ครับ
ให้มันแน่นๆสิแน่นๆบอกให้ผูกแน่นๆผูกให้มันติด ผูกให้มันแน่นๆเหมือนกับที่แม่คนนี้เขาจงใจเจตนาที่จะจับแล้วก็มัดลูกชายฉัน มัดไว้ให้แน่นไม่ให้ลูกชายฉันกระดิกกระเดียเลยแม่คนนี้